สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ 9 พฤษภาคม 2565 นะครับ ก็ลุยสรุปข่าวจากเชียงใหม่นะครับ มาเตรียมงานแต่งกันแล้ว เดี๋ยวปลายเดือนนี้จะจัดงานแต่งแล้วนะครับ ข่าวสารของเราวันนี้นะครับ มาดูข่าวลือที่ว่าท็อดด์ โบลี่เนี่ยเตรียมทุ่มเงินก้อนใหญ่โตเลยครับ เพื่อประกาศศักดาในการเป็นเจ้าของใหม่เชลซี แล้วก็มีข่าวลืออีกข่าวหนึ่งว่ามาร์กอส อลอนโซแตกหักกับโทมัส ทูเคิลจากเกมล่าสุดด้วยรอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากยาแก้ไอตาขันตี ใครเจ็บคอไอมีเสมหะไปจัดกันได้ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยทักไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า 3 ปีแล้วนะครับ ขอบคุณทาง Singha world of Football ด้วยนะครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Petr Boat นะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบ ไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอก แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมดีๆกับสโมสรของเรามาฝากกันด้วยนะครับ ขอบคุณทาง Suzuki ด้วยนะครับ นี่ Suzuki Swift Power You Up Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Hardtech เพิ่มสมรรถภาพในการขับขี่นะครับ แล้วก็โอ้โห ยอดขายเปิดตัวเนี่ยมากกว่า 140,000 คัน สัมผัสด้วยตัวเองได้แล้วที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างของผมก็ได้นะครับ รวมไปถึงนี่ด้วยนะครับคอล่าแอคนั่นเองนะครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ ช่วยจัดการปัญหาสิวภายในสิวอักเสบ สิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัวนะครับ ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วย สนใจสแกน QR Code ไปสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะซื้อเนี่ย บอกว่ามาจากช่องของ Petr Boat นะครับ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่ผลบอลคู่เมื่อคืนก่อนละกัน อาร์เซนอลครับ เมื่อวานนี้เปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดที่กำลังหนีตกชั้นอยู่นะครับ ซึ่งตอนแรกปีเตอร์โบ๊ทก็คิดว่า ก็ไม่น่าจะเอาอยู่นะครับ แล้วก็เอาไม่อยู่จริงๆนะครับสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ก็แพ้อาร์เซนอลไป 1-2 นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยนำก่อน 2-0 เลยครับ จากเอ็ดดี้ เอ็นคีเทียยิงคนเดียว 2 ลูก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยลุคไอลิงนะครับ นักเตะของลีดส์มาโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม แต่ครึ่งหลังครับลีดส์ที่ตัวน้อยกว่าไล่มาเป็น 1-2 นะครับ ซึ่งผมก็ดูเกมนี้อยู่แต่ว่ามันก็เป็น 1-2 ในแบบที่จุดไม่ค่อยขึ้นนะครับ จุดไม่ค่อยขึ้น เพราะว่าตัวผู้เล่นน้อยกว่า ภาพรวมก็อาร์เซนอลก็คู่ควรกับชัยชนะจริงๆนะครับ ก็พวกเขาชนะไป 2-1 ตอนนี้ไล่เชลซีเหลือแค่แต้มเดียวแล้วครับ ตามตารางคะแนนในภาพนี้เลยครับ นี่ครับ ตามเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นบอกเลยว่าเชลซี ห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าพลาดนัดหนึ่งแล้วอาร์เซนอลเขาชนะขึ้นมาเขาแซงเชลซีขึ้นไปอยู่อันดับ 3 ได้เลย แล้วก็อันดับ 4 เชลซีก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับทั้งเชลซีอาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์ครับน่าจะเป็น 3 ทีมสุดท้ายแล้วล่ะที่มาลุ้นกันว่า 1 เดียวที่จะหลุดจากโควต้านี้จะเป็นใครนะครับซึ่งโปรแกรมเนี่ยเดี๋ยวเชลซีจะต้องไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะครับกลางสัปดาห์นี้นะครับหนีตกชั้นอยู่พอดี แล้วก็กลับมาเล่นเกมเหย้า 2 นัดเจอกับเลสเตอร์กับวัตฟอร์ด อันนี้เฉพาะโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนะ ไม่นับนัดชิง FA ครับที่เดี๋ยวก็จะแข่งกันแล้วนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเดี๋ยวนัดหน้าไปตัดกับสเปอร์กันเองครับ ไปเล่นที่บ้านของสเปอร์นะครับ แล้วก็อาร์เซนอลจากนั้นไปเยือนนิวคาสเซิลแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับเอฟเวอร์ตัน สเปอร์เนี่ยพอเจอกับอาร์เซนอลเสร็จเดี๋ยวจะเจอกับเบอร์ลี่แล้วก็นอริชนะครับ ซึ่งหนักแค่นัดอาร์เซนอลนั่นแหละ แต่ 2 นัดสุดท้ายของสเปอร์ ก็ถือว่ามีโอกาสชนะได้ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าดูจากความเป็นไปได้ top 3 ไม่แน่ นะครับ ไม่แน่อาร์เซนอลไล่ตามเชลซีมาแล้วนะครับ แต่ top 4 เนี่ย ถ้าไม่ไปแบบ เล่นกันแบบพลาดกันเองง่ายๆ เหมือนที่เราสะดุดกันมาในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมา โอกาสจบ top 4 ก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าเรายังนำสเปอร์ 5 แต้ม แต่ประมาทไม่ได้เหมือนที่บอก เพราะอะไร สมมติถ้าเกิดนัดหน้าเจอลีดส์เราทำได้แค่เสมอ เราเก็บเพิ่มแต้มเดียวเป็น60 68 แต้ม แล้วถ้าสเปอร์ชนะอาร์เซนอลได้ขึ้นมา โอ้โห ช่องว่างมันจะยิ่งลด ถูกไหมครับ ห้ามประมาทเด็ดขาดเชลซี ต้องรีบคืนฟอร์มการเล่นแล้วครับ ถ้ายังเล่นเหมือนเดิม ปิดเกมกันไม่ละเอียด บิวอัพกันพลาดแล้วก็โดนเขาโต้ไปยิงเนี่ย โอกาสหลุด top four ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ สู้กันต่อให้กำลังใจทีมกันต่ออย่างน้อยๆ ปีนี้ขอให้อย่าหลุดโควต้า UCL นะครับ ทีนี้ครับเราต้องมาแสดงความยินดีกับทีมหญิงของเรานะครับโอ้โหวันนี้ผมเอาขึ้นภาพปกให้เลยนะครับน่ายินดีจริงๆนะครับเมื่อวานเชลซีทีมหญิงมีโปรแกรมลงแข่ง Women Super League นะครับหรือว่าอารมณ์ประมาณพรีเมียร์ลีกของผู้หญิงนะครับเป็นนัดปิดซีซั่นสถานการณ์ก็คือต้องชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้เท่านั้นไม่อย่างนั้นโดนอาร์เซนอลแซงนะครับปรากฏว่าแมนยูทำช็อกครับออกนำไปก่อนด้วยจากมาธาโทมัสนะครับแต่ว่าเชลซีทีมหญิงของเรามาตามตีเสมอได้จากเอริกคูดเบิร์ตนะครับและแมนยูก็นำอีกรอบหนึ่งครับจากเอลล่าตูนนะครับ 2-1 อย่างไรก็ตามครับทีมของกุนซือหญิงของเราเอมมาเฮสไม่ยอมแพ้ครับเชลซีมาตามตีเสมอได้นะครับจากลูกวอลเล่สุดสวยของแซมเคอร์นะครับคนนี้เป็นดาวเด่นของเชลซีไล่มาเป็น 2-2 เท่านั้นไม่พอครับนาที 51 เชลซีแซงนำ 3-2 นะครับจากกูโรเรเทนนะครับโอ้โหเรียกว่าเดือดดาลจริงๆแล้วก็นาที 66 ครับเอาอีกแล้วครับแซมเคอร์โหตัวหลักของเราฉวยโอกาสผู้รักษาประตูออกมาไกลนะครับพักอกหนึ่งจังหวะก่อนจะตวัดยิงย้อยๆเข้าไปแบบสวยงามจนเขาเอาภาพนี้ไปเทียบกับตอนที่ดีดิเย่ดร็อกบาเคยยิงเอฟเวอร์ตัน นะครับที่วันนั้นเราบุกไปชนะเอเวอร์ตันนะครับดร็อกบาพักอกหนึ่งทีแล้วก็ตวัดวอลเล่ลูกของดร็อกบาเนี่ยจะค่อนข้างแรงกว่าแต่ของแซมเคอร์ก็ยิงไม่ง่ายครับแล้วโอ้โหท่าทางเนี่ยเหมือนกันจริงๆนะครับโอ้โหยิงแบบแซมเคอร์ยิง2ลูกเนี้ยผมบอกเลยว่าทำไมยิงสวยจังยิงแบบยิงเวอร์มากครับผมบอกเลยว่าต่อให้เป็นผู้ชายยิงประตูก็ไม่ง่ายครับผมบอกเลยยิงยากมากเพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่าแซมเคอร์เขาเจ๋วจริงๆนะครับเจ๋งมากๆเลยนะครับเป็นความภูมิใจของทีมเราเลยแล้วก็พอยิงได้แบบนี้แซมเคอร์ก็แบบสบายครับคว้าดาวซัลโวของ Women's Super League ไปด้วยนะครับยิงคนเดียว 20 ประตูนะครับจบเกมครับเป็นเชลซีชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป4-2นะครับคว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่3ติดต่อกันเชลซีมีการเล่นคำด้วยนะครับตรงคำว่าแชมเปี้ยนส์เนี่ยใส่เลขตัว I อ่ะ3ตัวติดกันนะครับบ่งบอกถึงการเป็นแชมป์3สมัยติดนับตั้งแต่มีการแข่งขัน Women's Super League มาตั้งแต่ปี 2011 นะครับนอกจากนี้ยังเป็นแชมป์ Women's Super League สมัยที่ 6 ของเชลซีด้วยนะครับมากที่สุดและ มากที่สุดในบรรดาทุกทีมเลยนะครับรองลงมาคืออาร์เซนอลได้ไป3สมัยนะครับเรียกว่าเชลซีทีมหญิงของเราเนี่ยแกร่งจริงๆนะครับให้เครดิตกับทุกๆคนแล้วก็เอมมาเฮสกุนซือของเราด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ทีมหญิงที่เราต้องลุ้นเมื่อวานครับโอ้โหทีมชุดเยาวชนนะครับก็ลุ้นหนักครับลงแข่งศึก พรีเมียร์ลีก2นะครับนัดสำคัญนะครับเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งต้องชนะให้ได้เท่านั้นทีมหญิงต้องชนะเพื่อแชมป์ส่วนทีมเยาวชนนะฮะลงแข่งพรีเมียร์ลีก2หรือว่าทีมสำรองเนี่ยต้องชนะเพื่อไม่ให้ตกชั้นนะครับเพราะว่าผลงานปีนี้ไม่ค่อยดีเชลซีก็กลัวว่าแบบโอ้โหถ้าตกชั้นไปเนี่ย มันจะสูญเสียพัฒนาการของเด็กๆไปเยอะนะครับความต่อเนื่องของการแข่งขันระดับสูงของรุ่นเยาวชนเนี่ยมันจะ drop ไปเยอะเชลซีเลยเอาจริงขนาดไหนรู้ไหมครับเอาจริงด้วยการส่งคนนี้ลงเล่นด้วยครับมาลงซาก็ลงเล่นนะฮะเทรเวอร์ชาโลบาก็ลงเล่น <laughs> เอาจริงอ่ะคือแบบเชลซีต้องเอาชนะให้ได้แล้วก็แบบโอ้โหมาให้กำลังใจกันเต็มที่ครับโทมัสทูเคิลก็มาแก๊งผู้ช่วยของเขาก็มาดูกันเต็มที่ครับเขาบอกว่านัดนี้เชลซีค่อนข้างจริงจังแล้วก็ไม่รู้ว่าเหมือนกับพานักเตะชุดใหญ่มา relax ด้วยหรือเปล่าเพราะว่า โอ้โหมาดูเกมนี้กันเพียบครับมีรายงานบอกว่าทูเคิลมาเมสันเมาส์มาเบนชิเวลมาริสเจมส์ลอฟตัสชิกซิลวาฮาแวสอาสปิลิกวยต้าแวร์เนอร์ซาอูลจอห์นเทอร์รี่ปีเตอร์เช็คโคลดมาเกเลเล่มากันหมดครับนัดนี้จะตกชั้นไม่ได้นะครับและเชลซีโดนนำไปก่อนด้วยครับเนี่ยครับดูอากับกริยาของทูเคิลสิครับ <laughs> โดนนำไปก่อนด้วยนะครับโอ้โหสเปอร์นำไปก่อนจากคีออนเอเตเต้ซึ่งโอ้โหเงิบแล้วครับโดนนำไปก่อนมีความเสี่ยงตกชั้นสูงแต่ว่าเชลซีมาตามตีเสมอได้ท้ายเกมครับนาที 82 จากดิออนแรนกิน แล้วก็เท่านั้นไม่พอครับนาที 88 โจเฮครับลงมาเป็นตัวสำรองยิงประตูชัยให้ทีมชนะ 2-1 ครับช่วยให้ทีมเอาชนะไปได้แบบหวุดหวิดเลยรอดตกชั้นแบบหวุดหวิดครับเดี๋ยวปีหน้ามาว่ากันใหม่นะจะฟอร์มแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็นี่คือบรรยากาศนะครับเมสันเมาท์ที่มาชมเกมก็ถ่ายรูปกับเด็กๆด้วยนะครับนี่ครับไคฮาแวร์ตซ์นี่ยิ้มหล่อมาเลยครับมาชมเกมนี้เช่นเดียวกับคู่หูของเขาตีโมแวร์เนอร์ครับนะก็ยินดีครับเป็นโอเคทีมชายชุดใหญ่ตอนนี้ผลงานอาจจะไม่ปังในช่วง1เดือนที่ผ่านมาแต่เมื่อวานนับว่าเป็นวันที่ดีของสโมสรเชลซีเราครับเพราะว่าทีมหญิงเป็นแชมป์แล้วก็ทีมเยาวชนไม่ตกชั้นนะครับอ่ะทีนี้จบเรื่องของทีมหญิงกับทีมเยาวชนมาดูกันที่ทีมชายชุดใหญ่เริ่มกันที่ดราม่านี้ครับ มาร์กอส อลอนโซนะครับโอ้โหตกใจกับข่าวนี้ทีเดียวนะครับแต่ว่าต้องลองฟังก่อนนะครับรายการนี้มาจากนาธานกิสซิ่งครับเจ้าของ Account CFC News Page นะครับแล้วก็เขาเป็นนักข่าวที่ทำงานอยู่ในเครือจาลูก้าดิมาซิโอ เขารายงานครับบอกว่าสาเหตุที่มาร์กอส อลอนโซเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออกช่วงพักครึ่งเกมล่าสุดที่เสมอกับวูฟแล้วก็ส่งซาอุล ยีเกสลงมาเล่นแทนเนี่ยเป็นเพราะว่ามีการปะทะคารมกันกับโทมัส ทูเคิล แหล่งข่าวบอกกับนาธานกิสซิ่งบอกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นที่ดุเดือดร้อนแรงมากหลังจากที่ทูเคิลหงุดหงิดครับกับผลงานของอลอนโซในครึ่งแรกที่เจอกับวูฟนะครับ แหล่งข่าวยังบอกอีกนะครับว่าความรู้สึกของนักเตะเชลซีในห้องแต่งตัวเนี่ย รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่านี่อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของอลอนโซในซีซั่นนี้และบางทีอาจจะเป็นเกมสุดท้ายในฐานะนักเตะเชลซีด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้อลอนโซเองก็ต้องการย้ายออกจากทีมอยู่แล้วนะครับโดยมีบาร์เซโลนาให้ความสนใจแล้วก็มีการติดต่อกับเอเย่นนักเตะอยู่นะครับ จากข่าวนี้โอ้โหทำเอานึกถึงตอนที่อลอนโซมีปัญหากับแฟรงค์ลัมพาร์ดเหมือนกันนะครับแต่เคสนี้ผมจะบอกว่าก็รอฟังแหล่งข่าวอื่นเพิ่มเติมก่อนแล้วกันนะครับก็ยังไม่ได้ยืนยัน 100% นะว่าจริงแน่นอนหรือเปล่าเพราะว่า ถามว่านาธานกิสซิ่งเป็นนักข่าวที่น่าเชื่อถือไหมจริงๆเป็นนักข่าวที่น่าเชื่อถือแต่ถ้าเกิดอยาก make sure เป็นเรื่องจริงไม่ใช่ข่าวลือไม่ใช่ข่าวที่เกิดความเข้าใจผิดกันเนี่ยรอ tier หนึ่งเจ้าอื่นๆรายงานเพิ่มเติมก่อนนะครับรอพวกแมตต์ลอก่อนซิรอนิซ่าคินเซล่าก่อนซิรอพวกแก๊งดิแอตเลติก UK ก่อนซิว่าจะมาตรงกันหรือเปล่าเพราะว่าไอตอนที่อลอนโซทะเลาะกับแลมพาร์ดทุกสื่อรายงานตรงกันหมดครับสื่อดังๆมากันครบซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องจริงแต่อันเนี้ยเดี๋ยวรอฟังกันไปก่อนนะครับว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วก็นาธานกิสซิ่งเขาบอกว่าเขาได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวใกล้ชิดมานะครับก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นใครแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่โอ้โหอาจจะจบกับเชลซีไม่สวยนะครับทั้งที่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับอลอนโซเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเองว่าแบบ ความรู้สึกกับเชลซีคือแบบยอดเยี่ยมแล้วก็จะจดจำเชลซีไปตลอดกาลนะครับรอดูกันต่อไปแต่ภาวนาให้เป็นข่าวลือแล้วกันนะไม่อยากให้แบบมาทำลายสปิริตกันในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะจบฤดูกาลนะครับขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะหรือถ้าเกิดต่อให้มันเป็นข่าวจริงขึ้นมาขอให้มัน ไม่รุนแรงเหมือนเคสของแลมพาร์ดที่หลังจากนั้นแลมพาร์ดดองอลอนโซยาวเลยนะครับไม่ให้อลอนโซเล่นอีกเลยขอให้ถ้าเกิดทะเลาะกันจริงก็ขอให้มาเคลียร์ใจกันได้ต่างฝ่ายต่างขอโทษซึ่งกันและกันเอาสปิริตทีมสำคัญเอาไว้ก่อนครับเพราะว่า โอเคอลอนโซอาจจะมีปัญหาเรื่องของสปีดต้นแต่กับตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายในช่วงที่มันไม่มีเบนชิเวลเนี่ยยังไงอลอนโซก็ดีสุดของเชลซีแล้วตอนนี้นะครับถูกไหมคุณจะให้มาลองซาเล่นนี่ก็ นะครับให้ซาอูลเล่นก็ไม่ถนัดนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าคืนดีกันได้ก็ควรจะต้องเป็นอลอนโซนะครับทั้งเกมต่อไปรวมไปถึงนัดชิงชนะเลิศ FA คัพที่เจอกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับ จากเรื่องของอลอนโซนะครับมาดูกันต่อที่เรื่องของท็อดโบลี่กันหน่อยดีกว่านะครับเอาข่าวนี้ก่อนนะครับผมก็ยังพาดหัวเป็นข่าวที่ต้องกรองนะใช้คำว่าลืออยู่นะครับเพราะว่าปกติอ่ะถ้ามันไม่ใช่ข่าวที่แบบ tier 1 tier 2จริงๆอ่ะปีเตอร์โบสจะใส่คำว่าลือเอาไว้ก่อนในพาดหัวของชื่อคลิปนะครับซึ่งข่าวนี้มาจากนักข่าวที่ชื่อว่าร็อบ ดราเปอร์ของ Daily Mail นะครับซึ่งก็ยังไม่ใช่ tier ระดับสูงถ้าเป็น Daily Mail ผมแนะนำให้ฟังพวกแซมมี่ม็อกเบลพวกนี้จะโอเคพอฟังได้นะครับ ซึ่งนักข่าวคนนี้เขารายงานบอกว่าท็อดโบลี่ครับเตรียมเริ่มดำเนินแผนงานของตัวเองในฐานะเจ้าของใหม่เชลซีแล้วนะครับโดยสิ่งแรกที่จะทำคือสัญญาฉบับใหม่ของเมสันเมาส์กับริสเจมอันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วครับนักข่าวทุกคนก็รายงานตรงกันว่าสัญญากับริสเจมแล้วก็เมสันเมาส์เป็นลำดับความสำคัญแรกที่เชลซีต้องเร่งนอกจากนี้ครับสื่อยังบอกว่ายังไงท็อดโบลี่ก็เสริมทัพโหดแน่ครับซัมเมอร์นี้โบลี่จะผลักดันให้สโมสรมีการเซ็นสัญญากับนักเตะระดับท็อปนักเตะที่ซื้อเข้ามาแล้วเป็นตัวหลักซื้อมาแล้วเป็นตัวจริงเอาเกรดแบบนั้นเลยเพื่อเป็นการประกาศศักดาเกี่ยวกับการมาถึงของเจ้าของใหม่นะครับซึ่งเขาบอกว่าอันที่จริงตอนที่ท็อดโบลี่ไปร่วมเทคโอเวอร์เป็นเจ้าของร่วมของ Los Angeles Dodgers ทีมในศึก Major League Baseball ของสหรัฐเนี่ยเขาก็ทำแบบนั้นเหมือนกันครับมีดีลประกาศศักดาเหมือนกันแล้วก็เป็น signature ของท็อดโบลี่เลยคือเป็นคนซื้อตัวค่อนข้างละเอียดแต่ ดีลประกาศศักดาก็มีแล้วก็เขาบอกว่าตัวท็อดโบลี่เนี่ยกระตือรือร้นที่จะเริ่มงานโดยเร็วที่สุดนะครับอยากเริ่มงานแบบเต็มที่ให้มันเร็วที่สุดนะครับในฐานะเจ้าของใหม่เชลซีคาดว่าตำแหน่งแรกๆที่จะซื้อก็คือกองหลังแหละครับเพราะว่าต้องเสียทั้งรูดิเกอร์แล้วก็คริสเตนเซนในช่วงที่ยังคุยสัญญาไม่ได้ สถานการณ์ตอนนี้คือเชลซีขายสโมสรให้กับทางท็อดโบลี่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เป็นการเทคโอเวอร์อย่างเป็นทางการเพราะว่าเหลือรอรัฐบาลอังกฤษอนุมัติอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดรัฐบาลอังกฤษเซ็นอนุมัติให้ก็จะเทคโอเวอร์เสร็จอย่างเป็นทางการพอเทคโอเวอร์เสร็จอย่างเป็นทางการทีเนี้ยสัญญาใหม่คุยได้ นักเตะที่อยากได้ไปคุยเอเย่นเขาได้ จะสามารถซื้อขายได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ Daily Mail ยังบอกด้วยนะครับว่าโบลี่ยังไม่มีโอกาสได้คุยเป็นการส่วนตัวกับโทมัสทูเคิลแต่คาดว่าเดี๋ยวบอร์ดบริหารเชลซีจะจัดการประชุมให้แน่ แล้วก็คาดว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยจะมีการประชุมกับปีเตอร์เช็คแล้วก็มารีนากรานอฟสกายาถึงแผนงานที่เชลซีต้องทำในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับก็ฟังหูไว้หูนะครับเกี่ยวกับข่าวเนี้ยของ Daily Mail ที่บอกว่ามีการทุ่มแน่ๆซึ่ง ถึงแม้จะเป็น Daily Mail ที่ยังต้องกรองแต่เอาจริงๆผมว่าเนื้อหาข่าวมันก็คล้ายกับที่แมตต์ลอเคยแสดงความเห็นนะครับแมตต์ลอเคยไปจัดรายการ London is Blue Podcast และแมตต์ลอก็เคยแสดงความเห็นว่าไอ้กองหลังเนี่ยซื้ออยู่แล้วเพราะมันเสียไปแต่ให้ดูให้ดีเดี๋ยวมันน่าจะมี big deal เป้งๆเพื่อแบบให้แฟนเชลซีรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจหน่อยแบบอุตส่าห์ได้เจ้าของใหม่ถ้าเจ้าของใหม่มาแล้วปริงปั๊บ ดูดเงินปั๊บขี้งกปั๊บมันก็ซื้อใจแฟนบอลไม่ได้ถูกไหมครับมันต้องมีดีลประกาศศักดาซึ่ง เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงซึ่งผมเคยบอกไปแล้วครับว่าไอตอนที่แมตต์ลอพูดอ่ะไอ Account London is Blue Podcast มันไปเอารูป Declan Rice มา <laughs> ก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่ากับดีลของ Declan Rice นะครับ อีกข่าวหนึ่งครับจาก The Times นะครับออกแนวเป็นบทวิเคราะห์มากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับโดยทอม รอดดี้ของ The Times นะครับเขาเขียนว่า 3 งานที่ท็อดโบลี่ต้องทำในฐานะเจ้าของใหม่เชลซีคืออะไรมีงานด่วนนะครับงานระยะกลางแล้วก็งานระยะยาวนะครับมาดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง เอา step แรกสุดก่อนเลยนะครับงานด่วนที่ต้องเร่งทำก็ตรงกับ Daily Mail ครับคือ ต้อง ต่อสัญญานะครับกับเมสันเมาส์ต่อสัญญากับริสเจมให้ได้ นะครับส่วนกองหลังพอเสียไปหลายคนเนี่ยทีมวิกฤตหนักก็ต้องเร่งแก้เหมือนกันแต่อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นงานด่วนนะ ของท็อดโบลี่ที่ต้องทำคือเขาน่าจะต้องมีการจัดประชุมคุยกับทุกคนในสโมสรให้เชื่อว่าตัวเขาจะมาสานต่อความสำเร็จมาสานต่อสิ่งที่เสี่ยหมีเคยทำเอาไว้ไม่ใช่มาดูดไม่ใช่มาเป็นปริงนะครับต้องทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนในสโมสรในองค์กรเชื่อว่าเขาเดินหน้าต่อแน่มาแล้วทำให้เชลซีวิ่งแล่นไปข้างหน้าต่อแน่ซึ่ง มันก็สอดคล้องกับเรื่องของกองหลังนะครับโอเคแหละกองหลังเนี่ยเสียไปฟรีนะครับ2คนคริสเซนเซนกับรูดิเกอร์แถมคนใหม่ที่เอาเข้ามาเนี่ยต้องซื้อนะครับเสียเงินกุนเด้ก็ค่าตัวก็ไม่ได้ถูกฟังดูเหมือนไม่ค่อยคุ้มถูกไหมครับเสียฟรีแต่ซื้อต้องใช้เงินแต่เขาบอกว่าท็อดโบลี่จะไม่ทำก็ไม่ได้ครับจะไม่ซื้อก็ไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นเชลซีก็ตามหลังทีมอื่นหมดยังไงโบลี่ก็ต้องให้เงินทูเคิลในการแก้ตรงนี้ครับไม่งั้นเชลซีคงจะเป็นบ่อเกมรับต่อไป นะครับจะยอมเสียเปรียบทีมอื่นไม่ได้ ต่อให้รู้สึกแบบไม่ค่อยคุ้มแต่ยังไงก็ต้องให้เงินครับเพื่อแก้ปัญหาเกมรับ และเดี๋ยวอย่าลืมปีหน้าซิลวา 38 อัสปิลิโกยต้ายังไม่รู้อยู่ต่อหรือเปล่า ถ้าอยู่ต่ออายุของอัสปิลิโกยต้าก็มากขึ้นเหมือนกัน ถูกไหมครับ มาดูงานระยะกลางกันบ้างดีกว่า เขาบอกว่า กับผลงานเชลซีฤดูกาลนี้ถ้าเป็นยุคที่โรมันอับราโมวิชกุมบังเหียนแบบเต็ม 100% นะเขาบอกดีไม่ดีทูเคิลโดนปลด นะครับเพราะอะไรต่อให้คุณเป็นแชมป์รายการใหญ่ขนาดไหนแต่ถ้าเกิดคุณผลงาน drop ได้สักพักหนึ่งคุณก็โดนปลดได้ในยุคเสี่ยหมีอย่างเช่นโรเบโต ดิมาเตโอจากแชมป์ UCL ก็โดนปลดได้คาร์โล อันเชลติจากแชมป์พรีเมียร์ลีกก็โดนปลดได้เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่ามันก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับซึ่ง The Times เขาบอกว่าสิ่งที่โบลี่ควรทำก็คือควรเชื่อใจโทมัสทูเคิลต่อไปจะไปไล่ปลดเป็นว่าเล่นก็ไม่ได้ท็อดโบลี่ต้องสนับสนุนทูเคิลเหมือนกับที่แมนซิตี้สนับสนุนเป๊ปกวาร์ดิโอลาและลิเวอร์พูลสนับสนุนเจอร์เก้นคล็อปการต่อสัญญาอาจจะต้องทำด้วยเช่นกันและจะต้องเร่งสร้างความสัมพันธ์กันโดยเร็วเช่นการเลือกซื้อนักเตะโบลี่เป็นคนละเอียดพร้อมทุ่มเงินพร้อมให้เงินแต่ต้องแน่ใจว่าคนที่จะซื้อเนี่ยมันต้องปังแน่ๆเพราะตอนอยู่ LA Dodgers เนี่ยเขาก็คุยกับเฮดโค้ชของทีมนานมากจะซื้อใครแต่ละคนหนึ่งอ่ะคุยนานมากทุกดีลต้องละเอียดมั่วไม่ได้นะครับส่วนงานระยะยาวแน่นอนว่าเรื่องของสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์สำคัญที่สุดนะครับปัจจุบันจุได้ประมาณ 41,800 ที่นั่งซึ่งแนวคิดเนี้ยเหมือนจะมีการปรับปรุงใหม่มากกว่าทุบแล้วสร้างใหม่ทั้งหมดเพราะว่าพื้นที่ละแวกนั้นเนี่ยทุบแล้วสร้างใหม่ค่อนข้างลำบากนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าแบบถ้าเกิดทุบแล้วสร้างใหม่มันจะดี 100% ย่านนั้นค่อนข้างพื้นที่จำกัดเดี๋ยวต้องทำกันนี่คือ3งานที่ท็อดโบลี่ต้องเร่งทำกับเชลซีนะครับสรุปให้อีกที ก็คือเร่งซื้อกองหลังเร่งคุยเกี่ยวกับจุดยืนสโมสรอย่างที่2จัดการอนาคตของโทมัสทูเคิลและอย่างที่3ระยะยาวอีกหลายปีข้างหน้าก็ได้ก็คือปรับปรุงสแตมฟอร์ดบริดจ์ใหม่ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายุคของโบลี่หลังจากนี้จะเป็นยังไงช่วงนี้เชลซีผลงาน drop จริงๆนะครับเราก็ต้องทำใจนะครับแต่ว่ามันก็คือช่วงเวลาที่เราต้อง support กันนะครับแล้วก็ฝากแฟนเชลซีนี่ด้วยนะครับเสื้อ V5 ของช่อง Peter Boat นะครับพรุ่งนี้จะปิด pre-order แล้วนะครับชุดอำลาโรมัน อบราโมวิชนะครับทุกถ้วยแชมป์ที่เราได้ในยุคของเสี่ยหมีนะครับแอดไลน์ไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ @peterboat.cfc ห้ามพลาดเด็ดขาดยอดตอนนี้จะ300ตัวแล้วนะครับแล้วก็ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีผมอีกครั้งครับทั้งคอล่าแอคนะครับวิตามินสูตรลดสิวสแกนไปสั่งซื้อเลยช่อง Peter Boat มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ Singha world of Football ครับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Peter Boat เลยนะครับแล้วก็ Suzuki Swift Power Your Up นะครับการันตียอดขายกว่า 140,000 คันแล้วก็ยาแก้ไอตาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย